สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นครับ เราอยู่ใน GLC Coupe สองห้าศูนย์ ดีเซลนะฮะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ท่านอย่าเพิ่งตกใจครับ มันคือหน้าจอยักษ์ใหญ่ขนาด สิบจุดสอง นิ้วครับ โดยระบบเดิมท่านยังอยู่นะฮะ คันนี้ได้เสียบซิมเลยนะฮะ ไม่ต้อง hotspot นะฮะ จอกดแอปได้เลยฮะ นะฮะ เลือกเลยครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player เจ้าเก่า นะฮะ ไฟเพลงไฟหนังนะครับ ดังเบาจากพวงมาลัยเดิมของรถได้เลยครับ นี่ฮะ ดังได้เลย หรือตรงนี้ก็ได้ครับ เปลี่ยนเพลงนะฮะ หมุนอย่างนี้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวกดตกลงเริ่มใหม่ โอเคครับ สะดวกครับ สะดวกจริงครับ ใช้ปุ่มเดิมของท่านได้เลยนะฮะ โอเคครับ ออกไปครับ เห็นมาเยอะครับ ปิดแอปก็ไม่ยากครับ กดนี้ฮะ ปิด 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 ลื่นจริงฮะ เดี๋ยวเรากด เอ่อ เรียกอะไรครับ จุกเจ้าเก่าครับ จุก ตรงนี้นี่ขาดไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้ครับ กับการจราจรในบ้านเรานะฮะ ต้องมีจุกครับ ตอนนี้ฮะ ยุคนี้ ก็เลือกศิลปินที่ท่านชอบไปเลยครับ ชอบใครอะไรยังไงก็เลือกได้เลยครับ มีทั้งไทยทั้งอังกฤษนะฮะ เจ้าเก่าคนเดิม ศิลปินโปรด แบรี่ไวท์นะฮะ เจอนะแบรี่ไวท์ กดเลยฮะ เดี๋ยวแบรี่ไวท์ก็จะเล่นนะครับ
I've heard people say too much of anything is not good.
ดังเบาได้เลยครับ
But
ระหว่างนี้ฟังจุก นะฮะไปที่
I don't know about
Google Map ได้เลยครับ
As many times as we've loved,
Live Traffic นะฮะตรงนี้ครับ
we've shared love and made love. It doesn't seem to me like it's enough. It's just not enough, baby.
ทำงานด้วยเสียงได้เลยนะฮะตัวนี้ครับ
Oh, baby.
เอ็ม Quartier เรียบร้อยครับ พูดง่ายๆแล้ว
Can't get enough of your love, baby. Girl, I don't know, I don't know why.
ยี่สิบสองนาทีครับ จากถนนรัชดาภิเษกนะฮะ
Baby.
Lord, some things I can't get used to.
อะไรจะใหญ่ขนาดนี้
No matter how I try.
สำหรับรถเบนซ์นะนะฮะ สวยทีเดียว
It's like the more you give, the more I want. And baby, that's no
ดูด้านข้างครับดูด้านข้างฮะ
ไปทางเหนือ
น่ากรอบสวยงาม
Tell me, what can I say?
พอดีเปี้ยเปี้ยเลยฮะ สวยจริงๆ
What I gonna do? How should I feel when everything is you?
โอเค
What kind of love is this that
โอเคโหลดแอปเพิ่มก็เรียกว่าอะไรครับ Play Store ทั่วไปฮะ
is it in your kiss or just because you're sweet?
เอ่อปิด Google Map ก็อย่างนี้ฮะ
All I know is every time you're here, I feel
โอเคครับแล้วกด Home นะครับ แอปจะเอาอะไรก็สั่งด้วยเสียงครับ เปิด YouTube ก็จะทำการเปิด YouTube ให้ท่านนะครับ อ่าแค่นี้ครับ ไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ซับซ้อน ก็จะเปิดเอ่อ YouTube มาครับเรียบร้อย นะฮะ กด Home ไปที่ กดอีกสามวิก็จะเป็นในส่วนของ Digital ที วี ครับ แล้วก็กดอีกแค่สามวินะครับก็จะกลับไปที่ระบบเดิมของอ่า original ของรถเบนซ์นะครับ ก็เหยียบเบรกใส่กล้องหลัง เหมือนเดิมครับ อ่า โอเคครับถ้าที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับสามารถติดต่อได้ผมครับต้นศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้าแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ